สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กับดิฉันยุรวรรณผิวเหลืองดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้มีหนังสือเล่มใหม่มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันอีกแล้วค่ะ กับหนังสือชีวิตใหม่กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะ เนื้อหาจะเป็นเช่นไรนะคะ กับในหนังสือเล่มนี้ ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังติดตามรับชมรับฟังค่ะ วันนี้นำเสนอตอนที่หนึ่งตอนเตรียมการค่ะ ความฝันหนึ่งในชีวิตของผมคือการเดินทางผมชอบการผจญภัย ชอบเข้าป่ามาตั้งแต่เด็ก การอยู่กับค่ำคืนที่มีแสงส่องสว่างนวลใยจากดวงเดือน หรือแม้แต่คืนเดือนมืดที่มีแต่แสงดาวระยิบระยับท่ามกลางเสียงหรีดริ่งเลไล อาจจะเป็นที่กริ่งเกรงของใครหลายๆคน แต่นั่นเป็นความสุขของผม ผมตั้งความหวังไว้ว่าจะเริ่มออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากปล่อยมือจากการงาน ให้น้องๆและเจ้าหน้าที่ต่างๆ ได้ช่วยกันบริหารไปได้พักใหญ่แล้ว ดังนั้นชีวิตในวัยก่อนที่ผมจะอายุก้าวเข้าหลักหก คือการทำความฝันตรงนี้ให้เป็นจริง การเดินทางในปีแรกนี้ผมตั้งใจจะเริ่มต้นจากประเทศในลุ่มน้ำโขงก่อน เพราะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน เราน่าจะต้องรู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราให้มากกว่าที่เป็นอยู่ บ่อยครั้งที่เรารู้สึกว่าเรารู้จักพวกเขาดีพอ แต่แท้ที่จริงแล้ว เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้เราตระหนักว่าที่ว่ารู้จักกันดีแล้ว ในบางกรณียังไม่รู้จักดีพอและนี่เป็นเหตุให้ผมคิดว่าการเดินทางท่องโลกแบบการใช้ชีวิตใหม่ในครั้งนี้ ก็กว่าจะใช้เวลาประมาณเกือบสามเดือนนั้น ผมจึงขอให้ความสำคัญกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีแผ่นดินติดแม่น้ำโขงกันก่อน ส่วนปีต่อๆไปผมวางแผนไว้แล้วว่าจะใช้เวลาให้นานขึ้นกว่าเดิมเป็น หกถึงแปด เดือน แน่นอนว่ายังคงเป็นประเทศในเอเชียทั้งสิ้น ผมอยากให้พวกเรามองไปข้างหน้ากันดูบ้างเพราะการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ กำลังเดินทางเข้ามาหาพวกเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้กันนัก จะเพราะขาดความกระตือรือร้น ขาดการติดตามข่าวสารหรืออะไรก็ตามที แต่นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ที่สำคัญยิ่งต่อภูมิภาคของเราและของประเทศไทยเพราะในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ประเทศไทยของเราและเพื่อนบ้านจะอยู่ในสภาพที่ไม่มีพรมแดนใดๆมาขวางกั้น เราจะกลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างสมบูรณ์ ด้วยจำนวนประชากรเกือบ หกร้อย ล้านคน และผลิตภัณฑ์มวลรวม จี ดี พี มากกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านล้านเหรียญ ดอลลาร์สหรัฐ ผมอยากให้จินตนาการถึงการเดินทางที่ไปมาหาสู่กันง่ายๆ เหมือนที่พวกเราเคยเดินทางข้ามจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ได้อย่างสะดวกง่ายดาย ต่อจากนี้ไปไม่นานกรุงเทพจะเต็มไปด้วยผู้คนจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว เขมร เวียดนาม และจีน ซึ่งมีพรมแดนติดกับไทย และในทางกลับกัน คนไทยก็สามารถเดินทางไปอยู่ในเมืองต่างๆของประเทศเหล่านี้ได้เช่นเดียวกัน งบประมาณ สามหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ที่ญี่ปุ่นและจีนได้สนับสนุนให้การคมนาคมของอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมการคมนาคมที่มีการขยายผิวจราจรและถนน สร้างสะพานจากตะวันออกสู่ตะวันตกของภูมิภาค ซึ่งช่วยให้ผู้คนเดินทางไปมาหาสู่กันมากขึ้น ผมคิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภูมิภาคนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก ชนิดที่น่าเรียกได้ว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของกลุ่มอาเซียนเลย ก็ว่าได้ ทั้งนี้เพราะระบบการคมนาคมใหม่จะเชื่อมดินแดนแถบมหาสมุทรแปซิฟิกไปสู่ดินแดนแถบมหาสมุทรอินเดีย หรือพูดง่ายๆว่าจากเวียดนามไปสู่พม่า โดยเดินทางโดยรถยนต์ นอกจากนี้จะยังมีโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงทางเหนือคือจีนสู่ใต้สุดคือสิงคโปร์ และนั่นจะเป็นการนำสู่การเคลื่อนย้ายของผู้คนอย่างมากมายมหาศาลชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แน่นอนว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนนี้ย่อมจะขยายตัวอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในขณะที่การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของอเมริกาและยุโรปจะชะลอลงเพราะการใช้เงินเกินตัวที่มามีมากว่า สามสิบ ปี รวมถึงขนาดเศรษฐกิจที่จะค่อยๆลดการเติบโตลงไปเรื่อยๆแต่การขยายตัวของเศรษฐกิจโดยรวมของภูมิภาคอาเซียนกลับจะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ผมคิดว่าเงินสดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกจะค่อยๆไหลเข้ามาลงทุนและหมุนเวียนในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศในแถบลุ่มน้ำโขงจะมีการเติบโตมากที่สุด สำหรับการเดินทางท่องแถบลุ่มน้ำโขงของผมนั้น โจทย์ในการเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นจากการในชีวิตของผมประจำวันของผมตอนแรกคิดแค่เพียงว่ามีรถบ้านสักสองคันคงน่าจะพอ ตอนนั้นคิดเท่านั้นจริงๆ กะว่าน่าจะเป็นรถสิบล้อสองเพลาที่สามารถเดินทางไปในที่ทุรกันดารทุกแห่งทุกหนได้ พร้อมกับรถกระบะสองเพลาสักสองคัน กับมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน เรียกว่าถ้าเป็นรถบ้านเข้าไปถึงไหนแล้วไปต่อไม่ได้ก็ยังมีรถกระบะกับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปถึงที่หมายได้ แต่หลังจากพูดคุยและร่วมออกแบบคุณมัตสุดะ ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ในการเดินทางอย่างมากเกือบ สี่สิบ ปี และจากการที่เขาทำรถบ้านขายในญี่ปุ่น และเดินทางมาด้วยตัวเองนั้น คุณมัตสุดะแนะนำให้ผมสร้างรถบ้านเพื่อพนักงานเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคัน ผมเห็นด้วยกับเหตุผลของคุณมัตสุดะ จึงตกลงควักทุนสร้างรถบ้านคันที่สามขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนในทีมได้มีที่นอนกันเป็นสัดส่วน แต่เนื่องจากประเทศเรายังไม่เคยมีการสร้างรถบ้านใหญ่ขนาดนี้มาก่อน